มาแล้ว มาต่อคอนเมื่อคืนนี้ทุกคน คือ ดูลูกน่ารักของไปไปโอดิโอแล้วคนโก้เขาชอบนะแล้วบุ๋มก็ชอบไปไปโอดิโอพูดอีสานอ่ะมันน่ารักอ่ะแล้วนุกเขาก็ชอบ เวลาปายพูดอะไรเขาแบบ เขาจะหัวเราะเขายิ้มอมยิ้มไม่อมยิ้มก็หลุดหัวเราะออกมาชอบใจอ่ะ คือแบบ นางเห็นลูกน่ารักเพื่อนไง คือเหมือน สไตล์เหมือนเอ็นดูอ่ะทุกคน ข้างรักเพื่อนอ่ะเหมือนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เขาพูดอะไรมายิ้มหัวเราะบางทีก็เหมือนแหย่ให้เขาแบบ อะไรก็ไม่รู้ ไอ้เต้าเพื่อน ไปไปโอดิโอเขาน่ารักมากลูกน่ารักเขาออกจริงๆอย่าว่าแต่คนโก้เลยนี่มันต้องแบบเราเพราะว่าเรารักเขาไงมันจะต้องเห็นลูกน่ารักไง เพื่อนกันไม่เห็นลูกน่ารักหรอก มีแต่แบบบางทีก็แบบหมั่นไส้อะไรอย่างนี้ไงเพื่อนกันน่ะแต่คนโก้เห็นลูกน่ารักไปไปโอดิโอออกอยู่ตลอด โดยเฉพาะเวลาไปไปโอดิโอพูดอีสานอะไรแบบเนี้ย มันน่ารักคนโก้จะยิ้มหัวเราะชอบใจ แล้วก็ชอบแบบอนอัวชอบเล่นชอบ แหย่เขาแกล้งเขาแบบนี้ตลอดอะคนโก้ คนอะไรเนาะ เห็นลูกน่ารักเพื่อนออกตลอดแล้วก็ชอบด้วยไงประเด็น
เสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งที
ถุงเท้าสั้นมันหลุด
เนี่ยทำไมใส่ถุงเท้าสั้นแบบนั้นครับ
ทำไมครับ
ถุงเท้าที่ดีเขาต้องใส่แบบนี้ครับ
โอ้โหมันคนละ ใส่สีแสดมาทำไมเนี่ย
ต้องใส่ให้มันหุ้มข้อไว้ครับ เพื่อว่าที่
มันสีเขียวกูพูดสีแสดเมื่อกี้มันก็บอกเอ้ยกูพูดสีผิด
โทษทีโทษทีน้อง
โอ้ยเละเบิดแล้วมั้งนกก็ไปเนาะ แต่ว่าใบของน้องเขาที่มันมีรูปหน้าเรา
ครับผม
กูเห็นมันเล็งเขียนแต่หน้ามึงอย่างเดียวเลย
เนี่ย
โลกพี่นุกพี่ไปหายใจไม่ออก
เด็กที่มีจินตนาการล้ำเลิศเก่งศิลปะนี่
นั่น นี่
ดูวิทยาศาสตร์การล่อนจรวดเดี๋ยวสักพักพับจรวดนะครับเนี่ย
ร่อนจรวด ครับจรวดปั๊บอันนี้คือเล่นสเก็ตโตขึ้นมาจะต้องเก่งสเก็ตนี่จะโอนนั่งจะโอนสเก็ตจริงๆโอ้โหมึงอย่าพูดคำว่าฉีกเด็ดขาดนะ
โห ยังโอ้
โอ้ย
เก่งมากเลยลูก
หัวแตกซะเนาะ อะไรลูก ฮะ ฮะ อย่าแช่งเขานะ นิดหน่อยมันก็หูจักเรื่องแช่งวะ
เอา น้องเขาฟังเพลงไง
พี่นุก
อายเขาเซ็งใส่ซองมืองานดองใหญ่มีเงินหลายเราหลุบเขาก็ตาย โทษทีโทษทีโทษที พอเกิดไม่ค่อยทันเท่าไหร่
เอ้ยขอมอบเพลงนี้ให้กับน้องน้อยเอาน้องน้อยหายว่ะ เฮียน้องน้อยหาย
เดี๋ยวว่าสิห้องเพลงนั้นให้เล่าเตีย
เอา เพลงยัง
เอิญอายเนี่ยเด้อยามเจอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคย
กอดเศร้ากอดแรง เพลงยังก่อนแม่ เพลงยังก่อน
วันคิดฮอดเด
วันอะไรนะ วันคิดฮอดดีโอ้ยเขินวันผู้สาวสักหน่อยเนาะ
วันชิวเด
เอาคิดฮอดดีสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยนึงจำได้อยู่บ่ จำไม่ได้ก็ต้องเล่นนั่นแหละ
เจ้าของงานเนี่ยเจ้าของงานขอเนี่ย ของงานขอ เอานักดนตรีขึ้นไปแอบอยู่หันเบิร์ดวะ
เขาบอโดนเขาบอโดนเขาสองคนโบโดน
บ่โดนจังไหน ว่างานเพลงเต้นนี่เฮ้ย
ถามแป๊บหนึ่งเด้อ
อยู่ซื่อๆก็เหงา
บอเดี๋ยวถามกัน
คิดถึงหาหน้าเจ้าลอยอ่องร้องอ่องลองเตี่ย
เดี๋ยวถามเขา
ให้เจ้าลอยอ่องร้องอ่องร้องลองลองเคียงกันลองส่อง
เอาเด็กถามกัน หยุด
ในห้องยังไงก็เอิญน้ำเด้อปวดขาแล้ว มุนไว้แล้วมั้งมุนไว้แล้วมุนไว้แล้ว เนี่ย มองหน้าคิดว่าเราไม่กล้าว่านั่นน่ะ
จงนั่งอยู่เฉยๆเพราะว่าโดนแช่งคำสาปตอนนี้ แข็งอยู่เฉยๆเพลงนี้จะต้องนั่งอยู่เฉยๆห้ามพูดและห้ามขยับ นี่นะ จงหายออกจากคำสาปปิ้ง หาย อยู่ซื่อๆอ่องลองอ่องลอง ถือกลมความหลังพัดตองเป็นกวางกะเว ปฏิทินติดอยู่ข้างฟ้าพอได้เขียนว่าเป็นวันสำคัญดอกเดีเป็นวันอายถือเท ก็เลยสำคัญ ก็จังแม่นเพิ่นทิมกันคือคักกะดอกนอเจ้าก็ได้ ทิมแต่หอยฮักเก่าเอาไว้เราไกลจากกัน แต่ละปีที่วันนี้กลับมาเจ้าหูบ่ว่าภาพจำเหล่านั้นแวะมากดดันให้อายทางมา เจ้าอยู่ใสเป็นจังใด สบายดีบ่กับเขา คำถามเก่าๆจากคนผู้เก่ากับคำเก่านั่นล่ะ เจ้ารับสายก็ดีใจแต่จุบหลายที่เจ้าถามว่าเป็นหยังจึงทักมาโอ้ยโน กายคิดฮอดเด้เห็นว่ากระได
เอา
อย่าเพิ่งยังไม่จบ
ฮุกอีกสักรอบไป
จงนั่งอยู่เฉยๆห้ามพูดห้ามจา เจ้าอยู่ใสเป็นจังใด สบายดีบอกกับเขา คำถามเก่าๆจากคนผู้เก่ากับคำเก่านั่นล่ะ เจ้ารับสายก็ดีใจ แต่จุบไหลที่เจ้าถามว่าเป็นอย่างจึงทักมาโอ้ยโน ก็ให้คิดฮอดแน่ เจ้ารับสายก็ดีใจ อยากบอกกับเจ้าเด้อว่าเหตุผลที่ทักมาโอ้ยโน